กำลังเท่านี้แหละนี่มันถึงเดินมา ได้ยินเสียงกุญแจดังปงลางเสียงกุญแจดังปงลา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 ง
เลยว่ามันเป็นเลขมงคลของหนึ่งมากๆเลย หนึ่งก็รู้สึกแบบว่าชอบเลขมงคลนี้อะไรเงี้ย เนี่ย หลักทะเบียนรถค่ะ743หนึ่งฝันเห็นรถคันนี้ ฝันเห็นรถคันนี้ เป็นรถฟอร์จูเนอร์จะไปซื้อลอตเตอรี่ จะลูกน้องไปซื้อลอตเตอรี่ จะได้รางวัลที่หนึ่ง แล้วอะ ลูกน้องหนูไปเอารางวัลที่หนึ่งมาแล้วอะ
นะคะ วันนี้คือที่เลขเจ๊วันนี้มันเป็นเลขดีของเจ๊เจ๊มาอาบน้ำมนต์เจ๊เลยเอาเลขนี้มา ลิงก์ด้านล่างด่วนๆค่ะ1 2 3 4 5ใครแคปแล้วพิมพ์สาธุรวย1 2 3 4 5 6 7 8
บ่งวดนี้โตใด งวดนี้เลขออกโตใด ให้เตรียมน้ำตาไว้ไหลฮ้องไห้แน่เจ้าบ่ได้
รวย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  หวยดีหวยเด่นหวยดัง ทุ่มตังเพื่อหวังร่ำรวยขนาดฝันเห็นควายเห็นควาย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 ก็ยังตีเป็นหวย สิได้มีคอนโดสิได้ขี่รถโกใส่ทองเป็นกิโลโอ้โหหักถูก